ที่นี่ สถานีรถไฟสีคิ้ว ท่านที่มีความประสงค์ที่จะลงสถานีนี้ กรุณาหยิบสิ่งของของผู้อื่นด้วย
สวัสดีครับ สวัสดี FC พี่น้องชาว YouTube ครับผม วันนี้เรา กำลังทำของเล่นใหม่ครับ
วังที่ทาง เดิน
ของเล่น
จาก
ไว้ต่อพ่วงรถไถครับผม เดี๋ยวจะเป็นอะไรกันเดี๋ยวมาดูครับผม
ตามที่วางกาดไว้
เขาเพิ่งออกมาไม่เพิ่งออกมาไม่กี่เปียงเลยเหรอ เอ้า ผมว่า2 เปียง ปีกว่า
รุ่นสองแล้ว เอา หลังจากที่เรา ได้ของเล่นมาใหม่ครับ เอามา เป็นอะไรเดี๋ยวมาดูกันครับผม นี่ครับผม อ้าวสวย เดี๋ยวมัดก่อนมัดก่อน ยกรถครับไม่ต้องใส่เกียร์หนึ่งไป เบาเบาดูด้วยดูหลังด้วย เดี๋ยวค้างเดี๋ยว เกียร์มันค้างเกียร์มันค้าง ฮัลโหลไปดิไปดิ เดี๋ยว เอา ค่อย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  ลากไปแล้วครับ เราประยุกต์ใช้ครับ เอาตัวต่อพ่วงพานรถไถแหละครับ ทำเป็นอุปกรณ์ท้ายลาก <laughs>
ลากรถครับลากรถ
เบาเบา จ้างเดี๋ยว เอ๊เกียร์ค้างอยู่เหรอ ไหน ไม่หมุนไม่หมุน
เมื่อกี้มันหมุนอ่ะ
ฮะ
เมื่อกี้มันหมุนอ่ะ
อะไรไปดิ ลากไปละ เดี๋ยวมาถึงทางโค้งแล้วโค้งไง
ตรงไหน
ระวังไอ้จ้างระวังตรงนี้มันจะหลุดด้วยเนี่ยข้างๆเนี่ย โค้งค่อยๆ